ครับผม หลังจากเราเปลี่ยนลานมันแล้วนะดึงแล้วครับวันนี้เราจะมาทดสอบว่า เครื่องตัวนี้มันจะติดไหมนะครับผม ก็ ก่อนอื่นผมจะ เดี๋ยว อันดับแรกเลยก็เพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาชามคลัตช์มาใส่นะ ก็ การขอซื้อเขาบางครั้งมันก็ นี่นะครับ เราเจอร้านดีหน่อยเขาก็ให้เราเลือกนะครับ แต่ ทางนี้นะครับผมไม่มีของ ญี่ปุ่นเลยนะครับมีแต่ของจีนล้วนๆของญี่ปุ่นมัน มีใครใช้หรือเปล่าผมไม่รู้มั่นใจ แต่งานจีนนะครับ ใส่ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ต้องใส่นะครับ ถ้าทุกท่านที่ อาจจะซ่อมจะอะไรเนี่ย ต้องใส่นะครับไม่ใส่เนี่ยโอ้ อันตรายนะครับ มันระเบิดแตกออกมาเนี่ยก็ยุ่งเลยนะ มืดนะ ทุกอย่างทำเวลาหลังเลิกงานครับเวลาน้อยเนาะก็ ช่วงกลางวันก็ทำงาน ไป ว่างก็มาซ่อมเครื่องตัดหญ้าเนี่ยนะ แต่ดูแล้วไม่รู้ว่าก๊อกน้ำมันมันจะ ล้าวเอาน้ำมันอยู่ไหมนะครับ มันพอให้อยู่นะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวนี้มันจะเกิดปัญหาอะไร แต่เจอแล้วล่ะเจอลานดึงแล้วล่ะเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องลานดึงแล้วทิ้งหรือเปล่าไม่รู้ เราก็ เช็คต่อ แค่นี้พอ เดี๋ยวผมจะดูกองว่ามีไหมนะครับมีกองไหม มีกองไหม น่าจะเดิมน่าจะมีนะ ดูสภาพแล้ว น่ะกองก็มีครบเลย สภาพอย่างดีเลย แม่ ฝุ่นฝนไม่มีเลย อ่าเนี่ย โอ้โหน้ำมันอะไรเนี่ย เยิ้มเลย เดี๋ยว เราออกก่อนดีกว่า น้ำมันเยิ้มเลยฮะ น้ำมันกระเด็น นะ เปิดกรองก่อนดีกว่ามันจะได้ทำงานสะดวกครับ เพราะว่าบางครั้งน้ำมันล้นคาบูผมดูดูยากครับมันกลางคืน น็อตอย่างแน่นเลย ถ้ามันล้นกรองนี่เราก็จะได้ซ่อมคาบูอะไรไปด้วยจะเปิดออกกันดีกว่า
หิวข้าวหิวน้ำ
น้ำมัน น้ำมันเพียบเลย ไม่รู้ว่านี่น้ำมันเก่าค้างท่อไหมเดี๋ยวเปิดดูก่อน ถ้ามีมันก็จะหล่นลงมาแล้วนะ เครื่องมันน่าจะมีน้ำมันเหลืออยู่ไหมเนี่ย ไม่มีละ ไม่มีน้ำมันแต่ว่ามัน ไม่รู้เป็นน้ำมันหรือเป็นอะไรไหมนะ เราจะลองเติมน้ำมันดูว่าจะมีส่วนไหนรั่วไหม ก๊อกนะ น้ำมัน อ้าว มีกองด้วยดีเลย รั่วไหม เทน้ำมันแล้วละ เปิดก๊อกนะ มีน้ำมันแล้วนะครับ อยากรู้ว่ามัน น้ำมันลงไม่ลงเราก็ต้องเปิดก้นดูเนาะ ถ้าถ้าน้ำมันลงมันก็จะมีน้ำมันไหลหยดติ้งติ้งแหละ อ่า น้ำมันไม่ลงเลยละ เออลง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 ไหมเออลงแล้วลงแล้ว น้ำมันลงอยู่นะครับ โอ้เดี๋ยวจะหมดก่อน เอามีน้ำมันครับน้ำมันลง ตอนแรกนึกว่ามันลง มันไหลช้าป่ะ ลงแล้ว เราก็ตัดปัญหาว่า ท่อไม่ตันน้ำมันลงตัดปัญหาไปได้หนึ่งนะครับ อันดับต่อไปน้ำมันยังเหลือไหม ดูก่อน เออน้ำมันมีอยู่ผมไม่อยากใส่เยอะครับขี้เกียจเทออกแค่ทดสอบนะ อ่ามันก็ไม่ล้นเนาะ เออน้ำมันไม่ล้นแล้วทีนี้ก็ ลูกชักครับลูกชักลูกชักคาบูเนี่ย เอามาใส่ไม่รู้ตัวนี้มัน มันอยู่ข้อที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่ได้เปิดดูเลยนะถอดมาจาก ตัวนั้น ลองใส่ดูกัน แต่ดูสภาพนี้แล้วน่าจะ ใกล้จะเสียแล้วนะ ไม่เป็นไรลองดูก่อน ใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ได้ หมุน หมุนยากหน่อยนึง เกลียวคนละเกลียวไหมนี่ อืม ผมไม่มั่นใจว่าเกลียวเดียวกันไหม อ้าวแต่มีน้ำมันหยดติงติงไง มันน่าจะออกจากโอ้นี่ก๊อกนะครับ ก๊อกหรือเปล่า ก๊อกใช่ไหม ข้างบนก็ไม่มีมันน่าจะออกก๊อกนี่แหละเนี่ย น่าจะปิดน้ำมันไม่อยู่ครับนี่ ไหลเลย หยดเลย เปิดก็หยด ขันเข้ามันจะอยู่ไหมเนี่ย อืมเนี่ย น้ำมันไหลเลยฮะ ไม่อยู่ปิดน้ำมันไม่อยู่ อ๋อไม่ถนัด ก๊อกน้ำมันรั่ว ก๊อกน้ำมันรั่วแต่ว่าเอาก่อนที่มันจะรั่วหมดลองสตาร์ทดู นะถ้าติดก็พอ ไม่ติดก็ว่ากันใหม่เอาลองดูก่อนนะครับ ติดไหม ปิดโชค อ่า น่าลุ้น เอาไหม ไม่ติด ไม่ติด ลองเปิดน้ำมันดูทีนี้ ไม่ติด แรงอัดดีอยู่นะครับ แรงอัดดีเลย ตัวไหนเป็นที่ตัวไหน น้ำมันก็หยดตลอดเลย ลองกำคันเร่งช่วยหน่อยดิ อาจจะติด ดูหน่อยนะ ไม่ติด โอ้ ไม่ติดเลย น้ำมันก็หยดตลอด เอา ลองปิดนี่ก่อน มันได้เร่งช่วยครับ อ่ะมันติดแล้วลองไม่เร่งดู ลองหมุนอันนี้เข้าหน่อย อ่ะลองดูก่อนนะ อ่ะ เอาใหม่ เข้าไปอีก ว่ามันนั่น ลูกชักคาบูมันคนละอันกันมันน่าจะ มันอาจจะมีส่วนนะครับเราลองปรับเข้าไปนะ ไม่ได้ มันต้องเร่งตลอดบ่ ไม่ได้ไม่ได้ ทำคันเร่งช่วยก็ไม่ติดเลย ปรับเข้าไปไหม อ่าเร่งแล้ววูบครับ มาสไตล์เดียวกันอีกแล้ว เครื่องนี้ก็ ติดอยู่ครับ ติดอยู่แต่เร่งแล้ววูบ เมื่อกี้เร่งมีน้ำมันพ่นออกมานะครับ น้ำมันพ่นออกมา อ่าหรือว่าคาบูมันหลวมลืม ลืมขันคาบู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไม่รู้นะลองอัดเข้าไปดูครับ เมื่อกี้อยากหลวมเมื่อกี้จะเข้าอยู่ อาจจะมีส่วนนะครับเรื่องคาบูเนี่ย นะ อาจจะมีส่วน อ่ะลองใหม่ เร่งแล้วน้ำมันออกพ่นออกคาบูนะครับผม ยิ่งเร่งแรงยิ่งพ่นออกแรงเลยตอนนี้ ครับผมน่าจะมีปัญหาเรื่อง ลีดนะครับ ลีดปิดเปิดน้ำมันไม่ดีมันก็เลยอาจจะ พ่นออกมาก็ได้นะครับ ส่วนมากน่าจะลีดนะ มีเศษอะไรเข้าไปปิดมัน โอเคเครื่องนี้ก็ <coughs> น่าเก็บอยู่ครับน่าเก็บน่าเอาไว้ใช้อยู่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ รีวิวให้ดูแล้วว่าเครื่องนี้เป็นยังไงคุ้มค่าไหมสองร้อยบาท น้ำมันก็หยดจริงๆหยดจนจะหมดแล้วนะ เทมาเยอะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ก็ ติดแต่เร่งวูบเหมือนเดิมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ